กบสบายเนาะเอฟซีทุกคนเนาะถูกอันนี้เป็นหายจากกล้องอ่ะน,นะสิบห้าโปรแมกเดอร์ทุกคนเด้อนี่ถือว่าแจ้งหลายเนาะคนเนาะถ้าจากสิบห้าโปรแมกเดอร์อันนี้ก็มีการมากะเขียมเนาะต้อมกา กลับมาแต่ลงสานแล้วก็ได้พักมือสองมือทุกคนเนาะงานคือเสาไปพักฟองสามมือบ้านไปแล้วก็มาเตรียมงานทุกคนเตรียมไฟแสงสีทางที่เพื่อจัดงานนี้โดยเฉพาะทุกคนเนาะเพราะว่าแคบของอันนะทางไฟตัวเนาะหรือไฟไฟโพไฟเมย์พิศนครหลวงนี่แล้วก็อ้อมแอรแถวบ้านนี้เขาจะกับบราได้เข้าไปทางลงสานขรก็เลยมาจัด ็นิธีที่หนึ่งเป็นพิธีกรรมหนึ่งคือราชสตขวัลย์เขาเอื้อเราเอาให้เข้าเงินมาทุกคนนอนแล้วกันจัดงานครับตอนให้แค่มากินข้ายืมเงินนี่เนาะจะเป็นวิธีคล้ายๆงานแต่งเลยทุกคนแต่มาเป็นงานแต่งที่วันน้อยนะทุกคนนอน้อยจัดแบบเป็นกันเองคนหูจักกันอาหารการกินอย่างไรเบิกทิศสามยินซองตัวโยนะทุกคนเนาะการจกินจะมีหลากหลายถ้าเบิงตอนแรงเนาะมาเบิงว่าความงามเขาตกแต่งนี่มันสวงามสำหรับเนาะเดี๋ยวจ้ตัอ้ต้มกระเทียมมา แตแปลงล่างนะทุกคนเนาะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้แปรงล่างเลยยืดแบบซกมกที่สุดตื้นมาสภาพนี้เลยนะทุกคน,นกแก้วก็ไ่ได้สีสุดยอดเลยตอนนี้เ่าจะเป็นบรรยากาศเนาะประมาณนี้ทุกคนโต๊ะกับประมาณ11-12โต๊ะเนาะเฮอเห็ดแบบแบบง่ายๆเนาะส่วนว่าอาหารเฮาก็จะมีหลากหลายอย่างอันนี้น้องน้ำ นี <One input> ่น้องน้ำกระจัดสวยได้เหมือนี่จัดแถวนี้น้องน้ำสวยอันไอต้อมเนาะนี่แถวนี้ประมาณนี้ทุกคนสิปลายโตะอาหารเ้ากระแตงเองเมื่อทุกคนจะมีเจลมะกอกมีสองแบบมีมีสองแบบเนาะตัวนี้แบบเพ็ดและตัวนี้แบบบบเพ็ดเพดรลายลายโอ้ตัวนี้เพดหลายลายตัวนี้ก็เพ็ดคือกันเนาะอันนี้ก็บโเพ็ดกินมึงดูสัตว์ตอนน่ะ ลูกเหนียวอ่วะตัวนี้จะเป็นลาบไก่ตัวนี้จะเป็นอบไก่นี่เมนต้มเค็มแล้วก็ข้าวเจ้าข้าวเหนียวหมากเคี้ยงผักกับเนาะแล้วก็ยังอยังแกงข้ายังเห็ดแกงบเแล้วเธอทุกคน มีแกงแล้วก็ฮอสิซต้มไก่อีกเนาะส่วนว่าทางในมันก็เจ้ากำลังมัดแขนเนาะก็จะมีแต่ผู้ใหญ่เนาะส่วนเด็กน้อยกับพากัดจัดอยู่ทางนี้เนาะทางนั้นก็คืออ้าเพื่นมาแต่ไทยเนาะมากับอันพี่รดกับพี่วันเนาะซึ่ง่าเพิ่นไปมัดแขนอยู่ไหนเดี๋ยวสนี่พาไปเบิ่งเนาะแต่ว่าทางนี้กับพากัดกินข้าวก่อน อยู่ทางในก็จะประมาณนี้ทุกคนจะมีสามท่าสี่แกเนาะส่วนว่าพีวันเนาะเพิรนกจะใส่เสื้อเป็นเสื้อผ้าใหม่ลาวเนาะงานที่จัดยูเฮือนเนี่ยเราจะเฮ็ดแบบเรียบง่ายเนาะเป็นคล้ายๆผาแบบเอินญาติพี่น้องหรือว่าคุณฮู้จักมากินข้าหวห่วมกันทุกคนอน,นี้อ,อ่า นางเหี่ยเองไม่เราเรเี่ยาลูกสาวมั้าเองเมางหน้ากแม่อืมนี่แลวนี่รส์เต่ด้านนมารลสันัทานทานอยกทะนั่โมตัสสะภะคะวะโตสัมาสังรตสนัโมทัสสัพพะโตระโตสัมมาสัพุทธัสสะ Mau tersakap atau rata, usah masang. Besar, kaki kami jauh, pikir si gratis dan balik. Gimana di perak? Ida kami, taruh anak-anik yang aku dikit. Eh, ku nada, entuh dia. Selat lain, saminya kah? Tante, banyak adik dan kasan di keong. rok tenang, satu misnuentuh. ไหว้เงินเอิ้นที่คนทุกองค์แลก่อค่าเทอญนั่งอยู่กับสด <laughs> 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 สู่เก่าคอยหาซามื้อนี้วันให้มาซาเก็บเก่าทัดดอกมื้อนี้วันให้เจ้ามาทาดุลจ้ามื เจ้าที่พร้อมดัดบาดให้่ขาดชิ้นทันภาวนาฝันคิวคอยมาอยู่คิวนิรันดร์ฝันตาคอยมาอยู่ตาลีลายฝันเพิ่งใสและเพิ่งข่าคอยมาสามีนนี้ว่าทั้งสองเขื่อนโยสุขสบายพร้อมพรอยเจ้าน้อมตั้งต่อสุ้มเสยเจ้าเป็นเคย ไปกว่างเยายาได้อ่างสับพสิ่งสันใดให้เจ้าไม่ใชื่ใส่ตัวน้ำลงข้างเ่ไทยเจ้าเป็นลูกสับให้เจ้าหักพ่อแม่ผัวยาดมกพันผัวซึงสูให้เจ้าข้งัยามเดำยา ทุกคนตามทีสนีจับใจขวามได้นนเนาะผลเ้าประมาณว่าถ้าเป็นผัวเนาะกับแบบว่าให้ฮักพ่อแม่เมียถ้าเป็นเมียก็ให้ฮักพ่อแม่ผัวน่าจะประมาณนี่แหละทุกคนเวลาเอามาโดยางมันแจ้ยกตอนบุญใจล้วกับบุญย่าแกได้ตลอดได้ใจอ่อนนะกินหน

อย่งว่าให้จับกล่องกันนนรสวยวันนี้คุณต่มปิดมาเพื่อมาแงแหงเ่ยกะาษหัวเจียวเนี้วยิปโซ่เจียวเนต่ำเจียวหวหัวกินเน้เลเน่เจียวูกะเป็นเนือที่จะรักชวร์หัวเนนะรต่ น้องน้องอก็เป็นเป็นเมียตัวยมันปะ้ายวจบลำวยลำวยเยอะร้าน่ับไปบ้าไปบ้านเดน้วยบอลผมเป็นแมีติดต้ดงนะแล้วเพื่อนอเมือไห่ฟอนืจะมีไออนเสก้เดือดเต็มออมาที่เตียแทนเวบ้านาวสโอเคเย นี่จะเป็นของักไหมครับผมเคยไอีกีพี่สาวพี่สาวไม่ได้ไม่ได้เเงินพี่บันตีบันเงินเฮียบอกเล้เีเนบาทขอบคุณนะครับบาทอะโร้ด่ยน่ะ

าก่อนนด้ยมีน้อยไปแล้วม่เียาดิเฮ้ยเฮ้ยมันต้องจัดสักครั้งนึงนเอาสองคนของเจบ่าไ้สองคนของเจาอ้หรือองคาจาบ่อวมันชิดดังเียู้เลยไอ้เขาบัหามใสเจังไมันต้องลองดูตัดสาย โอ้ไม่ต้องใจรมาไโดนออกแก๊กสอต่อหนึ่นี่นะอุ้ค่นะเราจัดดูนะจูาจกับจอนู่กับกูจูบนที่กับอู่ไปแล้วุอ่ย้ให้พึงไปแลยแคืองานสารนวันีก็ันีกันดีตเชีย้มมแบบกูจบนะนะรู้สึกังงางเฮเดี๋ยว้ก็จะมวิดีโออยู่ดี ไปไปไปคอยบ่ปามีซีถามมานี่ไปัำไปเลยครับเอฟซีมันถามมันเอาวันไปเคียมฟอร์ดมาถึงเซิร์ฟขอถามฟ้ามันมุนสายมุนขัวซุ่มื่อตาเชิญเจ้าก้อนคก้อนเหะซึ่ซึ่งยูทูบกับตายอย่าทำยูทูบกับตายไัตัวเอกเขาแม่ไปสอนบุพพคนสอนฟอร์ด้ามือมือหน่ะน่าบุญบุญเหรอวนี้อ่ เก็บบอลไปเห็นหมุนมมุนนุมุนมาแต่เราเบิ้งคิดเต็มอยู่ตในซองเลยนี่ราคาไปเห็นอ่นเอซีบางคนถามว่าไปฝึกมาเจอเจอคราเจือนพอร์มหมุนไปมุนมามุนไปมุนมานลยใ่นหมช่จริงฮะจังหวะที่สาฟ้องมันหืกไลแม่นรุ้ตัวอุตัส่วนตัวเ็สุนีตัวมันยากสุตินั่นน่แล้วก็เลยเอาแบบก้าเลยแคบเตี้ยนมือสืแค่จริงหะคันเดินมันเดินมันบอดเดินมันแก่เออ่ เรื่องมันสัดเรื่องมันโมเยนแท้จริงอันตอนเราไนี่ขนาดแท้จริงอนค่อยไปหันงามเลยแต่ว่าพอยางนเามาย่เสร็จแล้ออย่างีวย่างยางไว้ในนึงเออแม่นแมม่นอหีมือหนีมือีที่จะหอบดฟอนีมอนี้บาไ้แ่เห็นเฟอนดีเเเห็นยงฟอนดเลยบเห็นอะไรฟอนเไปบิงยูทูลไป้เล้งไป้งยูลิปเด้อันนีนเ้ ไม่จริงเขาพ่อท่าแม่ม่อคนอไปจัดเนาะฮะตื่นดมหซอมยู่บานเชียบเดือนหนึ่งสามซีเอซอมยู่บานเชียบเดือนหนึ่งไปซอนไปลองสาลเดือนหนึ่งท่าหันหรอรูนี้ขอเปลียนู เป็นคนน้อยกันเลยนะวาทรงเจ้เบาจ้สาวขึ้นนี่เลยเลยมังไมลุงเครืองอย่างนี้เต็มเปี้ยะไปเลยเลยนี่หน่ไม่นึ่งขอยาวเปียกเสื้อขนาดนีบันทีนุงเสื้อตัวนี้มาผื้อแบบลุงอะรรออะไรแบบนี้มันดูยุดน่นาะเวลาเองนุเนะเปนยักษอกอลไเดี๋ยวสิมาถามกันจะมีเลยตวลุงุงแบบอะไรนุงกระหุ่มมาเนี่ยโอเคแล้วละแต่ว่าลุงเพิอมแบบ ปองกีบโวล์มามีพันยาดุ้มกินแดกันนะก็เลยเรื่องแบบนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้ลตะกี้ก็คือสันลงหกกิโลมือนี้คุณจะก้อนไหมก้อนอยู่มีมีดอันเดียวไปปอดออกมาเลยแบบข้าในงานเลียกมันุกอยากให้สันลงมันมูเลยลงเลยกงมือนี้มูแม่ก็จะมาหลายเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าไป่ลองสารโบมีมูแม่จากคนทางนี้ก็เป็นแม่เท่าของซาตี ผู้นี้ก็จะเป็นลูกอ่าเนาะเป็นลูกของน้องพอเพิ่นบบได้ไปอันลองซานมีแต่ครอบครัวอ้ายเพิ่นไปเนาะเพิ่นกันเลยว่ามามื้อนี่เนาะไว้ไปลิ้นล,ลองซานเด้อ เสียงดำมปาร์เกงเสียงดำมปาป่ะดำตั้งแต่อายุดำตั้งแต่อายุฮาร์พีเราไ้ดำหลายปีแล้วหลังจากที่บ้านมันใช่ใช่บอกว่าดำแต่อายุฮารีบะไรจักตูนสาวคนเดียวเลยจีนเลยเขาเคยกอดโอ้ถ้าไปลองเขาจัดงานอยู่เฮือนเราก็จะมีพี่น้องมาล้างถ้วยสวยแบบนี้งานมื้อนี้เป็นงานครอบครัวอิลีทุกคนมีแต่ แบบว่ามูแม่มูพอหลวก็ะคนใกล้เคียงนแถวบ้านใกล้เฮือนเคียงนี่เนาะเพิ่นมากินข้าวถือว่ามากินข้าวซุ้มกันเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปลองซานเด้ทางนี้เนาะนาสาวเพิ่นกนาลัางพักเพิ่มเพราะว่าสิไปลวกกับเจวคืออยู่พี่เนาะอยู่งานดองอยู่เวียงพี่นะประเภทพักประเภทเจวนี่ จะเบิดไวก่อนหมูทุกคนเพราะว่าก็จ้าจะหมักเนาะเวลามีสุปผักมีอีย่างค่ะนะจะเบิดไปก่อนเบิงทานนะสาวี่ก็ได้แบบสูตรเพิ่นจัดเต็มแต่ว่ามาล่างผักย้อนว่าล่างผักเพิ่นโบวไว้ใจไผ่ตอนนี้แขกก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วเนาะพัดเลี่ยนกันมาทุกคนแต่ว่าส่วนหลายผู้ใหญ่เพิ่นมาเนาะเพิ่นมามัดแขนมากินข้าวแล้วก็เพิ่นกระอ,อกไปเนาะ พื่นว่าบางคนเนาะเพิ่นก็มีงานอีกงานนึงินะแต่ว่าเฮาก็กินยืดเยื้อเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนเฮาเองมื้อนี้บ่ฟ้าวกินกินโต๊ะนั่นกินโต๊ะนี้ส่วนหลายก็แม่นแต่พี่น้องกันเนาะอันนี้ก็เป็นพี่น้องพอทุกคนเพิ่นบ่ได้ไปลองซานเนาะเพิ่นก็มามัดแขนให้หลานมื้อนี้งานเป็นงานเรียบๆง่ายๆเนาะบ่มีพิธีรีตองอีหยังหลายเนาะการแต่งโต๊ะ การออหยังก็สบายสบายทุกคนเพราะว่าสันนี่กันุ่งส่งมาสันนี่มาเนาะเลิกการมาสันนี่กัมาเลยกับนุ่งสุดนั่นไปเลยแม่ว่าว่าอันมัดแขนให้น้องให้ออหยังขนาส่วนลายแบบเขาเขามัดอยู่ร่องซานแล้วเนาะ อันบอมัดก็ได้มีแต่เกี่ยมหับแขกตอนนี้ก ouais. right. right, de ็คาแล้วเนอะเอวันกับไอโลดเพิ่นก็เกี่ยมกับเนาะเพิ่นวาย่านดานปิดเนาะต้อมกับว่าโอ้มากินกินเบียร์แบบคนลาวอนส่งท้ายเนอะก็เลยว่าจัดกับสามไอ้น้องไปคนละจอกทุกคนจึงได้กลับก็ให้มันถึงก็ให้มันถึงป่าทุกคนนะอันี้เข้าไปพ่อเอาหนึ่งสองกิน น erm ี่นนี้เขาเรียกว่าปักดินแร็กขอแขนโอ้โหผมน่าจะชวนั้งนานนะผมมันไม่อกทางนี้ก็จะเป็นพี่น้องทางแม่เนาะเป็นลูกของป้าทุกคนเพราะว่า งานเฮาแบบเรียบๆง่ายๆจังที่นาะไผ่มาตามหลังกับมามัดแขนตามหลังส่วนว่าไผ่มาทันงานตอนที่เฮาแบบเฮดพิธีสู่ขวัญหนักกับมัดตอนนั้นเนาะกับโบซีเลียดเนาะไผ่มาดเดกมาคขำากับม้าฮอดตอนแต่กับมัดตอนนั้นเนาะก็จะสังเกตเห็นเนาะในงานเนาะก็จะมัดแขนแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคนปกติเอื้อยลูกป้าเนาะเพิ่นจะมาสวยแต่งกินแต่ว่าสุดนี้เนาะเพิ่น คางานกันเลยแบบมาซาแดแล้วก็มามัดตอนกลางคืนแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวนี้เหลือแต่เท่านี้เนาะมีแต่คนกันเองเนาะโมคูโม,มอ่าโมน้องเนี่ยทางัรกก็ห้องเพีงนักเวียนกันไปห้องก็เหลือแต่ท่าน,นี้โมครูแต่งทวนทุกคนเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่งกลับมาแต่ตอนหวนัวแรงแล้วคนนี้ก็สวนกินเบียกตลอดเนี่ยคนนี้แหง้งกิน นาะก็เหลือเท่านี้ทุกคนถึงเวลาที่เจ้าบาวเพิ่นสิมีมวลละ มูตัวที่มาแมนคนอยู่ในนครหลวงหรือว่าเฮดเวียกอยู่ในนครหลวงนเนะาะโบได้ไปลองซานเนาะส่วนว่าคนที่ไปลองซานซันนี่บโบเห็นมาจากคนเนาะกะน่าจะแบงแบงกันมาหรือว่ากระเจ้าเฮดเวียกอ่อยู่คนละบอนกันบอกกับโบเนจใจเนาะเพราะว่าทางทีมงานที่ไปลองซานเนาะก็จ,จะจะขี่รถดจักไปทุกคนเลยตามทีซันนี่ฮู้มาเนาะ ก็จะไปน้ำกันเกือบสิบคนคุณอะทุกคนส่วนว่าซันนี่โบวไบและขอโตไปนอนก่อนทุกคนสําหรับคลิปนี้ซันนี่ก็ต้องขอโตลาไปก่อนเด้อผ่ไที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เด้อบายบายเจอกันไหมคลิปหน้าเด้อสบายดี